สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สี่ ตุลาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะเที่ยงวันนี้ไต้ฝุ่นกระท้อนขึ้นฝั่งที่เซียวกางเกาสง และในขณะนี้ได้อ่อนกำลังลง เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาได้ยกเลิกประกาศเตือนภัยพายุ ทั้งทางบกและทางทะเลในช่วงเช้าตรู่วันนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้เกาสงและผิงตงมีลมกระโชกแรงระดับ สิบสี่ถึงสิบห้า ทำให้มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกลมพัดล้ม และหลังคาเหล็กถูกลมพัดปลิวอีกทั้งในเกาสงยังมีเหตุไฟฟ้าดับมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครัวเรือน
หลังคาถูกลมแรงพัดปลิวไปทั้งหลัง ชาวบ้านกรีดร้องระงม ไต้ฝุ่นกระท้อนไม่เพียงนำน้ำฝนจำนวนมาก แต่ยังนำพลังลมที่ทำลายล้างรุนแรงมาด้วย ภาพที่เห็นคือรถทั้งคันเล็กคันใหญ่ต่างส่ายไปมา อีกสักพักก็ถูกพายุพัดจนพลิกคว่ำ ทำให้ผู้คนต่างตกอกตกใจ คนขับรถถูกตำรวจช่วยเหลือได้ในทันท่วงที ใกล้กับสถานีศูนย์พัฒนาซอฟต์แวร์เกาสง บนถนนเกิดความวุ่นวาย นอกจากไฟข้างทางถูกลมพัดจนขาดสะบั้น แม้แต่สังกะสีแผ่นใหญ่ก็ถูกพัดตกบนหลังคารถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทาง ไฟจราจรก็ถูกลมแรงกระหน่ำจนโยกไปมา ลมพายุฝนโหมกระหน่ำอาคารแห่งหนึ่งในนครเกาสง หน้าต่างห้องชั้น สี่สิบเอ็ด ถูกลมพัดจนแตก โรงแรมห้าไหลก็ถูกลมแรงพัด ประตูกระจกถูกลมพัดจนเกือบแตก พนักงานโรงแรม เจ็ดถึงแปด คนร่วมด้วยช่วยกันดันประตูต้านลมพายุ
台湾北部、东半部地区还有马祖，都是短暂阵雨或雷雨。
ตามสถิติของกรมอุตุนิยมวิทยา วันที่ สาม เขตรุ่ยฟางในนิวไทเปมีปริมาณน้ำฝนสะสมที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร สถานีจีหลงฝนตกในวันเดียวทำลายสถิติใหม่จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขณะนี้ไต้ฝุ่นกระท้อนได้อ่อนกำลังลงกลายเป็นความกดอากาศต่ำแล้ว เดิมคาดว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดลงมาทางทิศใต้ในวันนี้ด้วย แต่ก็ยังติดอยู่ที่ภาคเหนือ คาดจันทร์หน้าจะนำมวลอากาศเย็นเข้ามาอีกด้วย
เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ไต้ฝุ่นกระท้อนได้ขึ้นฝั่งที่เสียวกลางเกาสง ส่งผลให้มีลมกระโชกแรงถึงระดับ สิบเจ็ด เกาสงได้รับความเสียหายอย่างหนัก กระจกหน้าร้านค้าหลายแห่งแตกเสียหายยับเยิน พนักงานพยายามช่วยกันดันต้านลม แต่ก็ยังถูกลมพัดกระจกแตก อาจารย์สาขาวิชาฟิสิกส์เตือน การดันประตูและหน้าต่างนั้นไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก แนะนำให้ใช้แผ่นไม้ปิดประตูทั้งแผ่น แล้วตอกตะปูยึดให้แน่นจะปลอดภัยกว่า
ลมพายุพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หน้าต่างซูเปอร์มาร์เก็ตแทบจะรับไม่ไหว พนักงานสามคนรีบออกไปช่วยกันลมแต่ไร้ผล ประตูกระจกถูกลมพัดแตกละเอียดในพริบตา คนก็ปลิวไปด้วย แต่ผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่า ไต้ฝุ่นกระท้อนมีกำลังลมแรงสุดที่ระดับ สิบเจ็ด ใช้มือหรือร่างกายเปล่าๆออกไปกำบังแทบไม่มีประโยชน์ ทั้งยังอาจก่อให้เกิดอันตรายอีกด้วย
十七级风的情况下，每平方公尺大概有四百公斤重的力道压上来，所以呢，我们手掌面积很小，那你去挤压的时候，反而造成这整片这个落地窗呢，它的受力这个不平均，所以反而更容易破。
อาจารย์ฟิสิกส์วิเคราะห์ว่าด้วยลมพายุที่ระดับ สิบเจ็ด มีแรงกดทับประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร การใช้มือเข้าไปดันจะทำให้แรงรับไม่สมดุล เมื่อแตกเพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้กระจกทั้งบ้านแตกได้ คนที่ได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกๆ คือคนที่ออกไปกำบัง แนะนำว่าควรใช้แผ่นกระดานไม้ทั้งบ้านตอกตะปูกันลม นอกจากนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างโรงพยาบาลเสียวกังก็เสียหายหนัก ข้าวของระเนระนาดจนต้องใช้เชือกล้อมเป็นเขตห้ามเข้า ฉีดน้ำทำความสะอาดพื้นถนนวนเสวยซี เขตเหรินอู่ของเกาสง เมื่อบ่ายวันที่สามไต้ฝุ่นทำให้เกิดน้ำท่วม จนเช้าวันที่สี่สภาพอากาศดีขึ้น ชาวบ้านต่างออกมาทำความสะอาดพื้นถนน ไต้ฝุ่นทำให้ชาวเมืองเกาสงเดือดร้อน ตามถนนมีต้นไม้ล้มระเนระนาดเกิดความเสียหายอย่างหนัก ส่งผลกระทบต่อการเดินทาง ผู้ว่าสั่งเร่งฟื้นฟู โดยจะใช้เวลาสามวันถึงจะกลับสู่สภาพเดิม
จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นทำให้พิงตงและไทตงได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดยในตำบลไหลอี้เกิดเหตุดินถล่มขวางเส้นทางการจราจร ขณะที่ในผู่มีเสาส่งสัญญาณบนดาดฟ้าถูกลมพัดหักลงมา ในส่วนของไถตงสะพานเชียนซุยในจื้อเปินถูกน้ำท่วม จากระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของแม่น้ำมู่กว่า อีกทั้งเส้นทางรถไฟอ้อมลงไปทางใต้นานหุยเกิดเหตุดินถล่ม ส่งผลให้เส้นทางลงใต้ของไถตงเกิดความวุ่นวาย ในขณะที่พายุไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวผ่านไต้หวัน ในคืนวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ฝนตกหนักมากในตำบลไหลอี้ ผิงตง ทำให้เสาอากาศส่งสัญญาณโทรคมนาคมหักโค่นลงทับหลังคาเสียงดังสนั่น ป้ายร้านค้าหลายแห่งในเมืองผิงตงพังทลายลง ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ฝนตกหนักในไถตง น้ำหลากทะลักสู่แม่น้ำ ส่งผลให้สะพานเชียนซุยในจือเปิ่นถูกน้ำท่วม อีกทั้งน้ำจากแม่น้ำไทหมาหลีก็เอ่อล้นสองฝั่ง พัดพาดินโคลนจากภูเขาเข้าสู่หมู่บ้านต้าหวาง นอกจากนี้เส้นทางรถไฟหนานหุยก็เกิดเหตุดินถล่มเช่นเดียวกัน โดยเส้นทางรถไฟระหว่างไทหมาหลีถึงจือเปิ่นได้รับความเสียหายจนรางรถไฟทรุดลง ทำให้ต้องหยุดการเดินรถอย่างเร่งด่วน เมื่อวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงพยาบาลอันไทในตงกังพิงตง ควันไฟพวยพุ่งไปตามห้องพักผู้ป่วยชั้นต่างๆ เจ้าหน้าที่รีบอพยพผู้ป่วยอย่างเร่งด่วน แต่ก็มีผู้ป่วย แปด คนและพนักงาน หนึ่ง คนรวม เก้า คนเสียชีวิต วันนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานอัยการและหน่วยดับเพลิงได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานและสอบสวนสาเหตุของเพลิงไหม้
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแข่งกับเวลา ย้ายผู้ป่วยติดเตียงหนีเปลวเพลิงมาไว้ที่ห้องโถง อัคคีภัยเกิดขึ้นตอนเช้าตรู่ของวันที่สาม สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังลั่นไปทั่ว
彼着火的款呢。
ชาวบ้านใกล้เคียงถ่ายภาพเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลฝ่าควันเข้าไปช่วยผู้ป่วย ท่ามกลางสัญญาณเตือนภัย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอพยพผู้ป่วยออกมาข้างนอก ท่ามกลางความตื่นตระหนก ผู้ป่วยจำนวนมากที่นั่งอยู่บนรถเข็นและนอนอยู่บนเตียง หยอดน้ำเกลือ ใส่เสื้อกันฝน ถูกพาออกมาที่ห้องโถงชั้นหนึ่ง ผู้ป่วยบางคนที่รอดออกมาได้ยังอยู่ในภาวะหวาดกลัว บางคนสำลักควันไฟด้วย
你个护士帮你落啦吼，送你落来啦吼，帮你落。哦，啊，你什么烟该会盖大无？
หลังจากควบคุมเพลิงได้แล้ว พนักงานดับเพลิงเข้าไปค้นหาผู้ป่วย แปด คน และเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคน ทั้ง เก้า เสียชีวิตหลังส่งโรงพยาบาล
这个从动力中心火灾，啊，浓烟呛过来，啊，好在我们安泰这边分好几栋，老岁仔卧床行动没有办法，自己没有办法行动。
หน่วยดับเพลิงสันนิษฐานว่าจุดเกิดเหตุมาจากเปลวไฟจากห้องจ่ายไฟบนชั้นสอง ก่อให้เกิดควันดำโขมงไปยังชั้นอื่นๆ เช้าวันที่ สี่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องเร่งทำความสะอาดบริเวณโดยรอบโรงพยาบาล ส่วนสาเหตุที่แท้จริงต้องรอการสอบสวนของสำนักงานอัยการผิงตงและเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พายุไต้ฝุ่นได้รวมตัวกับลมทางตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนในภาคเหนือของไต้หวัน โดยเฉพาะที่จีหลงและรุ่ยฟาง ทุบสถิติ นอกจากนี้ยังเกิดเหตุดินโคลนถล่มในหลายพื้นที่ หนึ่งในนั้นคือบริเวณเนินเขาที่ถนนซินเฟิงในจีหลง ในขณะเดียวกันเนินข้างเตาเผาขยะก็พังทลาย ทำให้รถขยะสิบคันตกลงไปในหลุม ชาวบ้านในชุมชนถนนซินเฟิงจีหลงอยู่ในอาการตะลึงกับภาพเหตุดินถล่ม พายุไต้ฝุ่นกระท้อนทำให้ปริมาณฝนในจีหลงสูงสุดในรอบ เจ็ดสิบแปด ปี ในขณะเดียวกันเนินเขาข้างเตาเผาขยะของสำนักงานสิ่งแวดล้อมก็เกิดพังทลายครั้งใหญ่ ส่งผลให้รถขยะ สิบ คันตกลงไป บางคันถูกดินและหินฝังกลบ สร้างความตกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก รุ่ยฟางนครนิวไทเปมีปริมาณน้ำฝนสะสมใน สอง วันที่ผ่านมาเกิน หนึ่งพัน มิลลิเมตรแล้ว ส่งผลให้ถนนสายเดียวที่เชื่อมต่อกับชุมชนอาเมยถูกดินโคลนถล่มตัดขาด ทำให้ปัจจุบันมีผู้คน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนติดอยู่บนภูเขา พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ